สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่คามิเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่นี่เป็นบ้านพักสำหรับผู้สูงอายุ และยังมีวัดน้อยแห่งหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าวัดน้อยนักบุญคาร่าครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่คามิเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์จังหวัดจันทบุรีนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านที่ดูแลผู้สูงอายุ ดำเนินการและดูแลโดย มูลนิธิคณะนักบุญคามิโลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่นี่เปิดดำเนินการครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1999 นับมาถึงปัจจุบันบ้านนี้มีอายุได้ 23 ปีแล้วนะครับ วัดน้อยแห่งนี้มีชื่อว่าวัดน้อยแห่งนักบุญคาร่านะครับ นักบุญคาร่านี้เป็นสตรีชาวอิตาเลียน เกิดในยุคสมัยเดียวกันกับนักบุญฟรังซิส แห่งอัสซิซีนะครับ นักบุญคาร่านี้เป็นสตรีที่เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยมีชื่อเสียง ของเมืองอัสซิซี หลังจากที่เธอได้ฟังบทเทศเกี่ยวกับความรักและความยากจน ของนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซิซีแล้ว เธอก็ประทับใจ แม้ว่าครอบครัวของเธอจะปรารถนาให้เธอได้แต่งงาน แต่เธอก็ต้องการที่จะถือพรหมจรรย์และดำเนินชีวิตในความยากจน ตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในปีคริสตศักราช 1212 เธอจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านนะครับ แล้วก็เดินทางไปยังวัด ที่ชื่อว่าวัดแห่งนักบุญดาเมียน ณ ที่นั้นเธอได้ไปพบกับนักบุญฟรังซิสแห่งอาซีซี และนักบวชชายคนอื่นๆ ในวันนั้นเองเธอได้ตัดสินใจที่จะถวายตนเองทั้งครบแด่พระเป็นเจ้า ต่อมาชีวิตของเธอที่ดำเนินชีวิตในความยากจน สวมเสื้อผ้าที่หยาบกระด้าง โกนผมทั้งหมดของเธอ สวมชุดสีดำ แล้วก็เอาเชือกมาคาดแทนเข็มขัด ชีวิตแห่งความยากจนสมถะ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักฉันพี่น้องแบบนี้ ได้ดึงดูดน้องสาวของเธอ แล้วก็สตรีคนอื่นๆในเมืองอัสซิซี ให้มาดำเนินชีวิตตาม เธอจึงได้ตั้งคณะนักบวชหญิงที่ชื่อว่าคณะสตรีผู้ยากจน ซึ่งถือว่าเป็นนักพรตชั้นที่สองของนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซิซี ในบั้นปลายของชีวิต นักบุญคาร่า เธอป่วยหนัก และแม้ว่าเธอจะเจ็บป่วยทางด้านร่างกายเพียงใด เธอก็ยังซื่อสัตย์ต่อการสวดภาวนาเป็นประจำสม่ำเสมอ จนสิ้นใจอย่างสงบ ในวันที่ 11 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1253 พระศาสนจักรทำการระลึกถึงนักบุญคาร่านี้ในวันที่ 11 สิงหาคมของทุกปีครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Saints in Chan ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ